ไปส่งของฮะ6กล่อง อยู่ข้างหลังละออกมาละเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราไปส่งที่ J&T กัน วันนี้มีลูกค้ามาสอบถามอีกละใน Lazada แต่ว่าครั้งที่แล้วอ่ะเขาก็ยังไม่ซื้อ ครั้งนี้คนใหม่ก็ ไม่รู้ว่าจะซื้อเปล่า แต่ที่แปลกใจคือสองคนนี้เป็นฝรั่ง <laughs> พูดภาษาอังกฤษ งงเลยนะฮะ น่าจะเป็นฝรั่งที่อยู่ที่ประเทศไทยนะ ก็ เดี๋ยวลองคุยกับเขาดูว่าถ้ายังไง ก็กดซื้อมาเดี๋ยวเราก็ไปส่งเหมือนเดิม ส่งทุกวันนะวันละ รอบสองรอบ ไปส่งกัน ไปส่งของ อ๋อ4กล่องนี่ดูผิด อ่ะ4กล่องก็4อ่ะไปส่งของ Shopee ครับ โอเค ขอบคุณครับ